ตลอดเกือบ 3 เดือนนะครับที่เราเดินทางมากับ CHUANG2021 ตอนนี้เราก็มาอยู่ EP ที่ 9 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามทั้งช่องของบิ๊กแล้วก็ติดตามน้องๆแล้วก็ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่สนุกจริงๆครับในวันนี้ก็คือบิ๊กเห็นหลากหลายช่องเขาก็ได้ทำการ reaction แล้วก็เหมือนกับณตอนนี้มันก็ใกล้ที่จะเป็นวันเดบิวต์แล้วบิ๊กก็เลยคิดว่าใน EP ที่ 9 เนี่ยบิ๊กจะมาบอกเล่า 90 เรื่องราวที่อยู่ใน EP 9 ดีกว่าเนาะใน episode นี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวของการที่จะประกาศผลนะครับจาก 33 คนจะเหลือเพียง 25 คนสุดท้ายแต่ก่อนที่จะไปประกาศผลนะครับเริ่ม EP มาหนุ่มๆก็เอ๊ะมีประกาศอะไรซึ่งประกาศนั้นก็คือเราจะมีการฉายหนังนั่นเองก็เตรียมตัวแล้วก็เข้าไปดูในธีมของปาร์ตี้ชุดนอนนะครับซึ่งเรียวอยู่นะครับก็เป็นคนที่แต่งองค์ทรงเครื่องคือแบบอย่างดีมากมีความหมวกมีความเสื้อมีความทุกอย่างประหนึ่งแบบหนุ่มๆเขาก็แซวกันว่า อยู่จะไปเดินแบบหรือเปล่า หนังในครั้งนี้นะครับก็เป็นการเปิดเกี่ยวกับสิ่งหรือคลิปทางบ้านนะครับที่ทางบ้านของหนุ่มเนี่ยให้กำลังใจกับเราหนุ่มๆทุกคนนะครับผมที่แบบอาจจะเป็นคุณแม่อาจจะเป็นคุณพ่อเป็นพี่ก็คือเหมือนกับว่ามาเล่าเกี่ยวกับการต่อสู้แล้วก็มาให้กำลังใจเชียร์หนุ่มๆให้หนุ่มๆเนี่ยมีกำลังใจในการสู้กันต่อไปก่อนที่จะอยู่ในสัปดาห์ final นะครับผมหลายๆคนก็จะมี story ที่เส้นทางที่บ้านของเขาอาจจะไม่ได้แบบปูสำหรับการที่คุณจะมาเป็นไอดอลแต่เขาก็ฝ่าฟันที่จะเป็นหรืออาจจะเหมือนกับว่ามีอยู่คนหนึ่ง touch ใจมากที่ออกไปทำงานแล้วก็สร้างบ้านให้กับคุณแม่แล้วก็เหมือนกับว่า ดำเนินตามความฝันอย่างเงี้ยครับผมก็หลายๆคนก็ ดำเนินตามเส้นทางแล้วก็มีการเอารูปแบบวัยเด็กเอาสัตว์เลี้ยงน้องๆอะไรอย่างเงี้ยมาแบบให้กำลังใจ หนุ่มๆเขาด้วยนะครับผมก็เป็นการเหมือนกับว่าเปิดเล่าเรื่องราวซึ่งของน้องนายอันนี้คือเหมือนกับคุณแม่แล้วก็พี่สาวเหมือนว่าคุยกันไว้ในตอนตรุษจีนว่า สัปดาห์ final ถ้าได้เข้าสู่ final จะมานะแต่ด้วยความที่วีซ่ามันอาจจะเหมือนกับว่าขอยากในณช่วงนี้ครับบวกกับโควิด -19 ในประเทศไทยด้วยก็เลยทำให้รอเชียร์ที่ประเทศไทยส่วนคุณแม่แพทริกก็เหมือนกับว่าพูดว่าแพทริกคือสามารถที่จะ ทำของขวัญให้เขาชิ้นหนึ่งก็คือการเป็นนักเรียนเตรียมอุดมแล้วก็เหมือนกับให้แพทริกสู้ๆต่อไปก็ขอให้เดบิวต์ด้วยครับผม ก็คือครอบครัวเป็นกำลังใจสำคัญให้กับหนุ่มๆในการประกวดนั่นเองหลังจากที่จบการดูหนังเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะกลับมาประกาศผลซึ่งในการประกาศผลครั้งนี้จะมีเป็นพี่เน่กับพี่หนานมาเป็นผู้ประกาศนะครับผมแต่การประกาศผลครั้งนี้จะไม่ได้บอกลำดับของผู้ที่ได้ลำดับที่เท่าไหร่เลยแต่จะเป็นการเหมือนกับว่าจะมีกล่องนะครับโดยจะมีป้ายคำหรือมี message อย่างเงี้ยให้กับหนุ่มๆโดยที่หนุ่มๆเนี่ยจะคัดกันจาก33คนเหลือเพียง25คนแล้วก็ จับกันออกมาเป็นคู่ซึ่งคู่แรกก็คือออสการ์กับคุณเทาหรือ mentor คริสของเรานั่นเองนางก็ออกไปจับกล่องซึ่งเทามีความรู้สึกว่าเขาอะ อาจจะต้องไปแล้ว week นี้เขาอาจจะเป็นการโชว์สุดท้ายแล้วแต่สุดท้ายพอ message ที่ออกมาปุ๊บ เทาจับสีหน้าของออสได้พอออสโกหกไม่เก่งก็แง่แล้วเขาเป็นอะไรกันนะแล้วเสร็จแล้วพอทั้งคู่ได้คำว่าแบบเหมือนกับว่าอะได้รับเชิญไปนะจ๊ะก็คือเหมือนกับว่าผ่านเป็นป้ายผ่านกับป้าย sorry พอแบบได้ป้าย pass ทั้งสองคนก็ดีใจแล้วก็ไปรอที่รถบัสหนุ่มๆก็แซวกันนะว่าถ้าคนที่ผ่านอะไปรถบัสแล้วคนที่ตกรอบอะจะไปยังไงไปรถไฟฟ้าเหรอ ก็ <laughs> ไม่น่าใช่ถูกไหมก็ หนุ่มๆนะครับก็มีการจับคู่กันไปแล้วก็ต่างคนก็ต่างอ่านป้ายให้กับเพื่อนว่าใครที่ได้ pass ก็คือคุณก็จะได้เข้าไปเป็น25 คนสุดท้ายที่ได้โชว์ใน Stage Final ส่วนก็จะมีเพียง8คนเท่านั้นก็หนุ่มๆก็จะสลับกันไปครับสลับกันอ่านสลับกันอ่านจนพอหลังๆบรรยากาศมันเริ่ม อึมครึมเพราะว่ามันเริ่มมีป้าย sorry ขึ้นมาบ้างหลายๆคนก็เป็นหลายๆคนที่เหมือนกับอย่างเช่นคู่หูของมิกะอย่างเงี้ยที่แบบคิงอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบไม่ได้ไปมิกะเขาก็แบบเสียใจมากที่ เขาน่าจะได้อยู่แบบใน Stage Final อะไรอย่างเงี้ยหรือผู้เข้าประกวดผู้เข้าแข่งขันบางคนก็บอกว่า เขาอะเคยอยู่ในรายการที่มันเป็นรายการแบบนี้บางทีก็เอามาแค่เป็นตัวประกอบหรือบางทีก็เอามาแค่เป็นตัวตลกอะไรเงี้ยเขาก็อยากที่จะ ทำให้โอกาสถ้าครั้งหน้ามีเขาก็อยากที่จะเหมือนกับเป็นตัวหลักดูอะไรเงี้ย ก็จริงๆพี่ก็ไม่สามารถจำชื่อได้ครบทุกคนจริงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ดูกันเมาท์มอยกันเหมือนเพื่อนเมาท์กันนะเนาะแล้วเสร็จแล้วก็ หลังๆอย่างเช่นคนหน้านิ่งของเราอ่ะที่เขาจะเหมือนว่าเขาไม่สนโลกอ่ะอันนี้ทุกคนคงรู้ใช่ปะเขาก็จับคนเดียวอ่ะเหมือนออกไปจับคนเดียวแล้วเขาก็ได้เขาก็ขึ้นรถไป อะไรอย่างเงี้ยบางทีหลังจากที่ บรรยากาศอึมครึมเขาก็เริ่มให้อะอยู่จับคนเดียวอยู่อ่านของตัวเองอย่างเช่นคิวสุดท้ายก็คืออ่านของตัวเองเพราะเขาบอกว่าโชคชะตาเป็นสิ่งที่เขากำหนดเองก็มีคนหนึ่งที่ผ่านและคนหนึ่งที่ไป8คนก็กลับบ้านครับและอีก25คนก็ไปหา พี่เลี้ยงหรือไปหา mentor ไปหาอาจารย์คนอื่นๆนะจ๊ะที่ไปประจำกันอยู่ที่เกาะแล้วนั่นเองนะครับ ก็คืออยู่กัน3คนเนาะ ก็จะมีเนี่ยก็จะมีเจโปเกมอนแล้วก็มี กับอาจารย์อีก2คนนะครับที่อยู่ตรงนั้นซึ่งอาจารย์3ท่านเนี้ยก็จะทำการประกาศผลในอันดับที่25ถึงอันดับที่12ครับก็คืออันดับที่ไม่ใช่เดบิวต์ส่วนหนุ่มๆที่เป็นอันดับเดบิวต์เนี่ยทาง ช่วงก็สร้างความแบบหวาดเสียวให้กับหนุ่มๆหน่อยโดยการไปฟังผลนะจ๊ะโดยฟังผลบน Sky Diver โดยมีพี่ติ๊กเจษฎาพรนะครับเป็นผู้ประกาศก็คือให้ขึ้นแบบลอยตัวสวมชูชีพแล้วก็ขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วก็ฟังประกาศหลังจากพอเหมือนไปกันทีละ3ไปกันทีละกรุ๊ปแล้วเสร็จแล้วก็กลับมายืนประจำตำแหน่งแล้วก็พูดถึงความรู้สึกของตัวเองจนถึงที่1ก็เป็นเรียวอยู่คนดีคนเดิมของเรานั่นเองครับที่คว้าอันดับที่1กลับมาคว้าอันดับที่1ได้แต่สิ่งที่น่าช็อกก็คือใน episode เนี้ยออสการ์ของเราถูกตกไปอยู่อันดับที่ 17 ซึ่งเป็นอันดับที่ไม่ใช่อันดับเดบิวต์เลย ก็แต่ว่าทางออสการ์ก็พูดได้ดีเหมือนกันที่เขาบอกว่าคือเขารู้แหละถึงกระแสคนที่โจมตีแฟนคลับของเขาแต่เขาบอกว่าไม่ต้องไปโจมตีแฟนคลับเขาหรอกถ้าจะโจมตีมาโจมตีเขาดีกว่าอะไรเงี้ยหนุ่มๆก็แบบ นะรักกันจริงๆนะครับหลังจากประกาศผลเรียบร้อยจนถึงมืดถึงค่ำจริงๆแล้วการประกาศผลครั้งนี้มันมี spoil ที่หลุดออกมาก่อนซึ่งอันนี้ก็แอบคิดในใจว่า ทางช่วงหน้าจะเก็บให้ดีๆหน่อยไหมเพราะว่า มันจะสัปดาห์ที่เป็นเดบิวต์แล้วอ่ะเป็น final แล้วก็อยากให้แบบผลมันเป็นอะไรที่คนลุ้นว่าใครที่จะได้เข้าไปอยู่ในแบบ final บ้างอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นครับ อ่ะหลังจากนั้นหนุ่มๆก็กลับมาครับโดยมีเพลงที่เป็นเพลงกรุ๊ปนะครับ3เพลงได้แก่ Definition นะครับซึ่ง Definition เนี่ยจะเป็นเพลงที่ไม่มีหนุ่มๆคนไหนเลือกเลย <laughs> ในอันดับเดบิวต์คือเหมือนจะมีเพลงที่1กับเพลงที่3เพลงที่1ชื่อว่าเพลง We Are the Young ซึ่ง We Are the Young รวบรวมไปด้วยหนุ่มๆตัวท็อปนายแพทริกก็อยู่ในกลุ่มนี้ เคอร์ ออสการ์ ซันต้าอะไรเงี้ยคือแบบแล้วก็ลิกิก็อยู่ในนี้หมดเลย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบรอดู We Are Young มากส่วนอีกอันนึงนะครับผมเป็นกลุ่มของ Be Mine Be Mine ก็จะเป็นฝั่งมิกะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่ในฝั่งนั้นไปก็จะมีนั่นแหละก็จะเป็นเพลงธีม3เพลงนะครับที่ ออกมาให้แบบทำการ performance ในสัปดาห์เดบิวต์ของเรานั่นเองครับเหนือไปกว่านั้นนะครับขออนุญาตกล่าวถึงสัปดาห์ในการเดบิวต์ก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้ในตอน 6 โมงเย็นนะครับทาง WeTV ก็บอกว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดโดยมีพี่ก๊อตจิแล้วก็พี่เจนนี่นะครับผมมาทำการแบบ live show นะจ๊ะเป็นการพากย์แล้วก็เป็นการแบบ react อย่างต่อเนื่องไปในณตอนนั้นเลยโดยที่แขกรับเชิญคือเก๋มากการปล่อยแขกรับเชิญคือเรารู้สึกว่า โอ้โห เอามาเบอร์นี้เลยเนาะก็อย่างแรกนะครับก็จะมี Live One นะครับก็ต้องมาอยู่แล้วเนาะผลผลิตจากรายการช่วงบองบองเกิร์ลอันนี้ก็มาอยู่แล้วแต่ว่าที่พีคมากๆคือแจ็คสันหวังก็มา คือเป็นอะไรที่เราแบบ นะไม่ธรรมดาจริงๆนะจ๊ะช่วงแล้วก็ stage final คือยาวมากทุกคนคือยาวแบบ ยาวจริงๆนะครับผมแล้วก็มี ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งคือ น้องเทาของเราหรือ mentor คริสของเราชีก็ต่อผมยาวมาแล้วนะจ๊ะ ก็เหมือนกับว่ารอยยิ้มและความสดใสของนางก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เหมือนมีข่าวว่านางถูกสั่งให้ตัดผม ก็น่าสงสารเนาะแล้วก็การกลับมานะครับของป้าตือของเราซึ่งลง airport มาด้วยลุคที่ผมยาวมากคือเลิศจริงๆแล้วก็ ไปขอให้แบบคือจริงๆก็อยากดูซีนป้าตือใน final นิดๆหน่อยๆที่แบบกล้องอาจจะ close ไปทางนางหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบมีโชว์อะไรอย่างงี้อันนี้ก็ เป็นเรื่องของอนาคตไปในสัปดาห์เดบิวต์นะครับแต่ว่าก็มีข่าวลือออกมาว่าจริงๆแล้วก็เขาก็ได้คนเดบิวต์แล้วนะแล้วก็แบบเป็นการถ่ายทอดแห้งอันนี้ ก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นถ่ายทอดสดถูกไหม ก็รอดูนะครับแต่ว่าณตอนนี้ในวันนี้ที่อัดคลิปอยู่น้องแพทริคของเราอันดับตกไปอยู่ที่อันดับที่13แล้วก็อยากที่จะช่วยให้แม่ๆเจ้าประดาวทั้งหลายนะครับดันน้องแพทริคขึ้นไปจากที่ดันอยู่แล้วแล้วก็เห็นความแบบตั้งใจของทั้งแฟนคลับแล้วก็ทั้งทุกคนอยู่แล้วว่าตั้งใจและอยากให้น้องได้เดย์จริงๆก็ ช่วยสนับสนุนน้องกันด้วยนะครับเพราะว่ามันคือความฝันของน้องมันคือก้าวที่จะทำให้น้องเนี่ยได้เดบิวต์และได้เป็นศิลปินที่ประเทศจีนด้วยส่วนน้องนายก็เช่นกันน้องนายก็ณตอนนี้อาจจะอยู่ในอันดับที่เดบิวต์แล้วแต่ว่า เราก็ยังไม่สามารถประมาทแม่จีนได้แล้วก็ไม่สามารถประมาทแฟนคลับอื่นๆได้เราก็ต้องช่วยกันผลักดันแล้วก็ดันเด็กไทย2คนของเรานะครับให้ได้เดบิวต์ในรายการ CHUANG2021 แล้วก็รอดูบอยแบนด์คนใหม่ ไอดอลคนใหม่ของเรานะครับในประเทศจีนได้เลยซึ่งขอเมาท์นิดนึงเพราะว่าบิ๊กก็มีโอกาสได้เหมือนกับว่าพูดคุยกับเมื่อนานมาแล้วว่าแบบ แพทริกกับนายเขามีความมุ่งมั่นและตั้งใจยังไง ของ เดี๋ยวมาเล่ากันใน episode หน้าดีกว่า ครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ episode ที่ 9 แล้วก็พูดถึง final นิดๆหน่อยๆนะครับก็หวังว่าจะชอบแล้วก็ช่วยผลักดันและช่วยกันดันเด็กไทยของเราให้ได้เดบิวต์ด้วยครับเด็กไทยต้องได้เดย์สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย